สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณเตี้ยครับผม
ก้าวไก่นะครับสมาชิกสัมพันธ์หนองจอกทุกท่านเลยนะครับผมนะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไมค์ดีกว่าเพราะว่า
ร้าน ชายคลองนะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับร้านชายคลองบรรยากาศ
เสียงมันจะได้ยินหน่อย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน
ร้านชายคลอง
ดีๆนะฮะ
ร้านชายคลองเขต
หนองจอก
แถวนี้เขาเรียกหนองจอกใช่ไหม
ครับ
บรรยากาศเป็นไงคุณเตี้ย
อีกสักครู่หนึ่งนะครับพบกับทีมงานตลกของ
บรรยากาศ เหมือนกับทุ่งนาชายติดชายคลอง
ริม
เตี้ยเชิญยิ้มนะครับคนแคะ
ติดทุ่ง
มีอะไร
จากหลายรายการนะครับต้องไป search ดูกัน
มีอะไรนะ มีริมคลองใช่ไหม
อะไรวะ
นี้เรามางานเลี้ยงเนาะ เราบอกว่างานเลี้ยงอย่างเดียวก็พอเนาะ
ครับ
โอเค เพราะว่ามันเป็นช่องไง นะ
ครับ
ไม่สามารถพูดได้
ครับได้
บอกว่ามางานเลี้ยงก็พอแล้ว
ครับ
นี่คุณเตี้ย วันนี้ใส่ชุดทีม
สี เหมือน อะไรโดเรมอน
ไม่ใช่
การ์ตูน
Toy Story
อ๋อ Toy Story
ใช่ นี่นะตอนนี้ เดี๋ยว เราก็จะให้ดูบรรยากาศ ข้างหลังนะครับนี่เห็นไหมเป็นริมน้ำ เดี๋ยวดูปัดเป็น ริมคลองนะครับ นี่ริมคลอง
ตรงนู้นจะเป็นคูคลอง
บรรยายไปด้วยบรรยาย
นะแต่หน้าข้างนู้นจะเป็นคูคลอง
แล้วนี่เป็นครูพันโรง
เป็น อันนี้เป็นพันโลงโอ้ให้
ตอนนี้เป็น
เป็นร้านอาหาร มีเรือนะครับพายเรือ พาย
ล่องเรือปะล่องเรือไหม
ลอย
ล่องเรือหาอะไร
พายเรือ
ลอยลำ
มาลอยลำมาตามชายคลอง
<laughs> เขาเรียกว่าอะไร
หน้ามอง
ใช่ไหม
มาตามชายคลอง
ไอ้ อะไรนะอะไรนะแสนแสบอะไรนะ
สุดคลองแสนแสบ
สุดคลองบาง
สุดคลองบางกอกน้อย
สุดคลองไปหาใครพายเรือตามหา
พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อย
พี่ย้อยตามหาน้องบัวลอย
พี่ย้อยเลย
ครับก็อีกสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับนะฮะ ร่วมกันพบปะพูดคุยและรับประทานอาหารนะครับ
ตอนนี้เราให้นักดนตรีเรานะครับผม
ก็ชมตลกเป็นบรรยากาศ นะครับน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับกับข้าวอยู่ทางด้านหลังนะครับ
ให้นักดนตรีเรา เตรียมนะ เตรียมเซตเครื่องนะครับผม
มีน้ำแข็งอยู่ในกระติกนะครับเชิญได้เลยนะครับ
เดี๋
ดื่มน้ำทานน้ำเย็นๆไปคุยกันไปนะครับ
ยวสักครู่เราจะพาไปดูอาหารนะว่าเขามีอะไรกินแบบ
สำหรับสมาชิก
ได้
มันเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
บุฟเฟ่
สัมพันธ์หนองจอก
บุฟเฟ่นี้หมายความว่ายังไงครับ
หนองจอกทุกท่านเลยนะครับ
ไปหากินกันเองครับ
ถ้าพูดแบบบ้านๆเรา
หาแดกกันให้
<laughs> พูดดังๆดิ
หาแดกใครแดกมัน
นี้นะฮะ สักครู่หนึ่งครับ
หากินใครกินมันครับ
อ๋อครับผม
มีทางด้านของ พี่บุ้งนะครับจัดทางด้านของทีมงานตลกมาให้ท่านได้ผ่อนคลายคลายเครียดนะครับหลังจากเครียดมา
ตอนนี้เรา ก็ถือว่าอากาศไม่นั้นอากาศเย็นนะอากาศแบบ
8 ปีกว่านะครับสักครู่เดียวนะครับแล้วหัวเราะสนุกสนานกันแน่นอนนะฮะ
สบายๆนะครับ จานใหม่ ไม่ไกลไม่ได้จานไม่ไกล นี่เราจานไม่ไกลมัน
เรามีทางด้านของ
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่นะครับผม
ข้าวขนมจีน นะครับ
ตอนนี้ก็เครื่องดื่มอาหารเราก็
เดี๋ยวเชิญรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ แล้วก็ พบปะพูดคุยกันนะครับพี่น้อง สมาชิกสัมพันธ์ชาว
คุณเตี้ย ทุกคุณเห็นแม่น้ำเห็นลำคลองแบบเนี้ย
หนองจอกนะครับ ที่จะมาร่วมุ
ค ณพอจะ เคยว่ายน้ำไหม
เดินทางร่วมสร้างอนาคตใหม่กับ
เคยสิครับเคยว่ายน้ำ
นี่ไง
ก้าวไกล
แบบนี้เลยนะ คุณว่ายน้ำเป็นเหรอ
เป็นนี่ครับ
อ่ะไหนลองว่ายให้ดูหน่อย
นี่แหละครับว่ายน้ำตามที่จริงผมรักว่า
ถ้าอันนี้ว่ายน้ำ
ตามที่จริงผมว่ายน้ำเป็น บ้านอีสานเขาเรียกลอยน้ำ
เออ
ลอยน้ำหรือว่ายน้ำ
ครับ
ไม่ใช่ว่ายแบบนี้นี่ว่ายพระ ตามที่จริงพอดี ผมก็เลยติดมุกตลกมาเล่น ก็เลยต้องว่ายแบบนี้
เพราะว่าคุณเป็น
เขาเรียกกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็เลยว่ายไม่เป็นช่วงนี้
สุขภาพแขนไม่ดี
แขนไม่ดี
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรัง
สม ยก่อนเนี่ยผม แม่น้ำโขงเนี่ยผมว่ายข้ามได้เลย
ว่ายแม่น้ำโขง
ว่ายแม่น้ำโขง
เขาเคยว่ายแม่น้ำโขง เนี่ยคนเนี้ย
เนี่ย
จริง
ตรงไอ้สายชูชีพแล้วก็สายเรือแรกลากเราว่ายไป ประคองไว้
นี่ช้างซังนะครับเมื่อกี้ไปบรรยายอะไรมาสักแป๊บนึงแหละ
บรรยาย
ครับบรรยายอะไรต่างๆนานา
โฆษก
โฆษกนะครับไม่ใช่โฆษก เขาคู่แข่งกับโฆษก
งัวศก
ว่า เขาเล่นแล้วอ่ะโฆษก เนี่ยถ้าจะใช้ได้คือให้มันเป็นสีนี้ วันนั้นมันไม่มีไงไปถ่ายไอ้ต้นไม่มีไงเสียคลิปเลยอ่ะ
แล้วก็เลยไม่ได้ดูกัน
ไม่ได้ดูพูดอะไรไปเป็นใบ้หมดอ่ะ บรรยากาศดีครับผมขอบคุณครับ นี่นะครับที่
ที่จะ ใช้ไวเลสก็
คงต้องใช้แหละผมตอบมาแล้ว
ได้ไหมเออใช้ได้ใช่ไหม
อ๋อนะ บรรยากาศบางท่านถามว่ากรุงเทพทำไมหนาว
กรุงเทพ
เพราะว่าหนาวเพราะว่าอะไรฮะ
อ๋อบ้านนอกกรุงเทพครับที่นี่
หนาวเพราะพัดลม แต่อากาศดีนะอากาศดีครับผม วันนี้เราก็มางานกินเลี้ยงกันนะครับผมบรรยากาศดี สบายสบาย แจ้วเลยเนี่ยอาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินดูอาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่กันเขาทำอะไร ตอนนี้เขามีทีมงานเขาให้ทานอาหารได้เลยนะครับผม อาหารทาน เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์อาจารย์ไก่ก่อนอาจารย์ใหม่ก่อน
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ไก่ ทำอะไรเนี่ย
ดูเครื่องเสียงหน่อยครับ
อ๋อ
เครื่องเสียงร้าน
เป็นมิกเป็นอะไรใช่ไหม เป็นเครื่องเสียงร้านเนาะ
ไม่ดัง
เมื่อกี้ยังดังอยู่นะ
ไม่รู้พอปิด
แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงบอกดังกล้องเหมือนเอ็กโคอะเสียงบอกนะ
อ่า เมื่อกี้ใหม่ปิดไอ
แก้ไขแล้ว
เอาแก้ไขแล้ว
โคนะเนี่ย
แก้ไขแล้วแก้ไขแล้วแก้ไขแล้ว
ไม่ไข่แล้ว
ครับตอนนี้ก็
แก้ไขก็ต้องสัมภาษณ์ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วใช่ไหม
ครับครับ USB บลูทูธเนี่ยบลูทูธ
นี่
เหรอ เออ
โอเค
อันนี้
ลองเปิด ไม่ติดวะ
ยังไม่เปิด เป็นการจ่อไมค์ใช่ไหม
จอไหม
นี่นะครับก็คือทีมงานพวกเรานะครับผม
ไม่รู้ทำไมไม่ติดก็ไม่รู้
ไม่รู้ให้มันทำกันเอาเอง ก็เดี๋ยวอาหาร นี่นะครับนี่ ปลาดุกฟูเนาะ นี่แล้วก็แกงเขียวหวาน ขนมจีนนะครับผม อันนี้ น้ำยา
ปูผัดพริกขิงนะฮะจะต้องราดกับปลาดุก
อ๋อตัวนี้อ๋อ ผมก็ว่าเหมือนปลาดุกฟู
ครับ
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะจัดงานแบบบ้านๆข้าวหม้อแกงหม้อตามภาษาก้าวไกล
ครับบ้านๆนะพี่นะ <laughs> สบายๆนะ
ก้าวไกลเราไม่ค่อยมีตังค์
ครับ <laughs> จะแล้วแต่
ครับ
สบายๆกันนะฮะ
เอาขอเอาแรงทำงานแล้วกันครับ
ครับผมใช้แรงใช้แรง
ไม่มีอะไรจะแจก
<laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวสักครู่เรา จะมาหา มันมีขนมจีนเนาะ
ได้เลยนะครับเพราะว่ารองหัวหน้าครับผมเหมือนจะโดนรถติดหนักเลยหนักมากรถติดหนักหนักมากเลยวันนี้หนักหนักหนัก
ผมมาจากท่าพระกันนะ
ชา
<laughs> ผมมาอยู่อ้อมน้อย
ข้ามมาฝั่งข้ามฝั่งมาเลยนะ
คือทีมงานเนี่ยอันนี้อยู่ท่าพระผมต้องมารับน้องเขา อันนี้อยู่
สมุทรปราการแต่ต้องไปนั่งร
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ถตลาดภู
แบริ่งอะไรของเขาอ่ะก็มาบ้าน
แบริ่งนี่ไกล
หมอนาที
ไม่เป็นเช่าบ้านอยู่ด้วยกันเลย
ไม่ ต่างคนต่างอยู่ดีแล้วอย่าอยู่ใกล้กันเลย
กันไม่ได้
ทานข้าวก่อนเลยจะได้
ครับผมครับผมโอเคครับผมสักครู่นะครับ
ก่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันนะ
ทานข้าว
มันมีขนมจีนคุณเตี้ยคุณจะกินข้าวหรือกินขนมจีนมีแกงเขียวหวานมี
แกงอะไรบ้าง
อะไรนะเดี๋ยวผมไปดูให้ มีโค้กด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูให้นะครับผม แล้วตอนนี้บรรยากาศมันเงียบๆไงเราก็เลยถ่ายคลิปได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นเสียงเพลงมันก็จะประมาณว่า เหมือนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แล้วก็ดีเลยเหมาะเลยนะครับผมขอบคุณ FC ขอบคุณ FC เนาะที่ติดตามพวกเราเนี่ยคุณเตี้ยเนี่ยเขาก็
อย่าลืมไปติดตามนะครับ
คุณเตี้ยเขาก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นพระเอกของช่องเลยนะคลิปของคุณเตี้ยก็เยอะ
มีหลายช่องมีของ
ของผมด้วยของ
ติดตามของ
ครับ
เตี้ยชวนฮา
นี่
เตี้ยเชิญยิ้มสวัสดิ์วงแกน นะครับ
ในช่อง YouTube ก็ผ่านช่องผมนี่แหละ
แล้วผ่านของบอยสั่งก็ยิ้ม
บอยซัง โจเกอร์ยิมนะครับ
นะฮะ ก็มีหลายๆคนก็จะทำช่อง YouTube อยู่ตอนนี้โทรศัพท์ไม่ดีครับ
ครับ ถ้าเราสับดีล่ะ
ก็จะทำเหมือนเดิม
ก็ไม่ทำ ครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับพวกเรา ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเป็นช่อง
ครับ
YouTube เล็กๆนะครับคนติดตามแค่1,000 กว่าคนนะฮะ
ก็จะมีมุกมาเรื่อยๆนะเพราะว่าแก๊กสั้นมาเรื่อยๆแล้วก็ถ้าใครติดตามชมนะครับ
ครับมีแก๊กสั้นแก๊กสั้นใช่ไหม ครับผม อย่างหนึ่งภาษาอังกฤษ
นะ วันครับ
นะ2 3
ทู คอ
4และ
โทษที
9
ก็อย่าข้าม
เนี่ยทำไมฮะ
ฝรั่งมันงง
มั่วแล้วครับผมหมายถึงผมปูให้มั่วแล้ว เรา เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวหาอาหารกินนะครับผม สนุกสนานกันไปนะบรรยากาศดีนะเนี่ยค่ำๆมานะ
ครับ
บรรยากาศดี
เหมือนบ้านนอกครับเหมือนบ้านนอกเหมือนบ้านนอก
ใช่บ้านนอกกรุงเทพเขาเรียกบ้านนอกกรุงเทพ
บ้านนอกกรุงเทพ นอกกรุงเทพประมาณไม่ถึง40
แค่นี้ไหม
โล นอกกรุงเทพ
คุณช้างเอาก่อนเลยนะเดี๋ยวนี่ไงคุณช้างได้อะไรมาบ้าง แกงเขียวหวานเนี่ยเดี๋ยวผม ไปจัดการ เดี๋ยวดูกันนะครับผม โอเคเนาะเอาไว้สำนี้
เอาไว้ แค่นี้
เอ้ยทำไมคุณแปลได้
ใช่ เอาผม
เป็นคนที่ไหน
ปราบ ผมเป็นคนกทม
คนกทม อ๋อครับผมอ่ะจานไก่ใหม่หาอะไรกินเลย
วันนี้มันเกิด
เกิดคุณเตี้ย
ที่น้ำอาจารย์ เอาเลย
น้ำเนี่ย เดี๋ยวจะให้คุณไก่เขาปิดคลิป เขาเป็นคนกทมนะคุณไก่เนี่ยคนเนี้ย
กรุงเทพมหานครเลย
นั่น
จากมหาสารคามนี่แล้ว
โอ้ย
<laughs> เลยเอาปูเลยไก่ อย่างเช่น
เช่น ภาษาอีสานหัว
หัวก็เอินหัว
หัวเออ เออ
หัวก็เอินหัวดิ
เออหัวเกินหัวจังพอ
พอประตูพอมึงพาเอิน
ดากเลย
<laughs> อาจารย์ไก่มั่วแล้วปูมั่วแล้ว ครับผมก็ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยเด้อทุกๆคนนะครับ FC เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้ง กล้อง ปึ๊บแบบเยี่ยมแบบเยี่ยมเรื่องไหนนะ เดี๋ยวเลย
อย่าหยุด
เตี้ยบอก
อะไรนะ
เอาก่อนเลย
อาจารย์เตี้ยบอกขอยากันยุงนะ โอเคครับผมก็คุณเตี้ยโอเคเนาะเอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ
ครับเอาไว้กัน
ข้าวเยอะแยะเลยไม่มี
ครับผม
บรรยากาศดีมากพี่เตี้ยด้วยพี่เตี้ย
ข้าวกำลังออกข้าวกำลังออกแป๊บนึง
มีข้าวไหมครับ อ๋อมี
ข้าวข้าวข้าว
ดีเลยนิดนึง
ดีเลยหมายถึงดนตรีใช่ไหม
ทุกอย่าง
เดี๋ยว ข้าวกำลังออกเมื่อกี้หมายถึงอะไรดีเลย
ใช่ ดีเลยนิดนึงครับ
หมายถึงดนตรี
กับข้าวกับปลาก็ดีเลยเหมือนกัน
<laughs> เป็นไงอาจารย์ใหม่อร่อยไหม
บรรยากาศดีมากเลยครับ
อาจารย์ถ้าเกิดว่าไอ้นี่เธอ อาจารย์เล่นเนี่ยตั้งแต่สองเพลงก็ได้มันเงียบไม่มีอะไรเลยแต่เขาเล่นเดี๋ยวให้เขาพูด
เขาจะให้พิเศษอีก อาจารย์ใหม่บอกเรื่องเล่นเรื่องเล็ก ไม่เล่นละมันกินละ
เก้าอี้เก้าอี้
เอาเก้าอี้มานั่งนี่
เอาว่า
เอาตัวนี้ออกไม่อาจารย์เตี้ยกินอะไรเดี๋ยวให้อาจารย์ไก่เขา เอาอะไรอีกไหมล่ะมันมีปลาดุกอูปลาดุกปูอะไรอ่ะ
กินก่อนนะ
โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพวกเรากินอาหารกันก่อนเด้อขอบคุณทุกคนจากใจจริงเลยนะครับเอาไว้ พบกันคลิปต่อๆไปเนาะคลิปนี้เอาไว้สำนี้เนาะอาจารย์เตี้ย ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไหนมือ